วันนี้นะครับอัปเดตนะเกมเปลี่ยนแล้วนะครับ Bitcoin เกมเปลี่ยนแล้ว <coughs> ทีแรกนะครับ มองว่า จะ Bitcoin จะลงไปถึง 60,000 นะครับ 65,000 ตอนนี้ก็ลงมาถึง ตัวนี้นะครับ 65,000 นิดๆนะครับขาด 5,000 ก็มีข่าวเมื่อวานมีข่าวแล้ว นะครับ มันพุ่งขึ้นมัน rebound เกิน <coughs> มันเสียโครงสร้างการเป็นขาลงแล้ว มันก็ไม่ได้เสียอะไรมากมาย มัน rebound สูงเกินไปเกินกว่าที่จะเป็น wave 4 wave 4มันควรจะอยู่แถวนี้นะครับ 67,000 แล้วก็ลงต่อ ปรากฏว่าไม่ลงทุบตรงนี้แหละ ลงมาแล้วก็ดีดเลยเมื่อวานข่าวเมื่อวานกับ rebound สูงเกินไป ทำลายโครงสร้างขาลง ก็เลยมองว่า มันจะ พักตัวเป็น correction triangle ครับตรงนี้ก็จะเป็น3 3 3 3 3อีกขาหนึ่งนะครับรหัสภายในนะ ก็จะรอตรงนี้นะครับ มันต้องขึ้นไปแล้วก็ย่ออีกหนึ่งทีอาจจะไม่เป๊ะๆตรงนี้นะอาจจะลงมาให้ครบขาแล้วก็ขึ้นเลย ขาสุดท้ายเนี่ยอาจจะสั้นนะครับระวังด้วย <coughs> ก็เตรียมตัวขึ้นต่อนะครับบิทคอยน์เป้าเบื้องต้น เอาเป้าแรกก่อน ไม่อยากเปลี่ยนแผนเลยนะกลัวมันเปลี่ยนเสร็จกลัวมันลงไปเป้าเดิม เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเหมือนกัน เปลี่ยนเป้าเสร็จ มันไปเป้าเดิม มองว่าจะจบที่662ครับ เผื่อขึ้นลงแล้วนะ เป้า 88,000 ครับ บิทคอยน์เป้า 88,000 เป้าแรกนะเดี๋ยวค่อยย่อจบเดี๋ยวมาตามต่อ Bitcoin ETH ชน TP1 นะครับ ETH ตรงนี้ 3248 นะในแนวรับที่ให้ไว้ TP1 TP2 ปรากฏว่าลงมาถึง 3,200 กับ 8 เหรียญนะครับ ถ้า Bitcoin ปรับฐานแบบนั้นนะครับ ETH ก็ มีโอกาสที่จะปรับฐานแบบนั้นเหมือนกัน ABC จบแล้วหรือเปล่า ตรงนี้เป็น info 4,900 ไม่ได้มั่วๆนะทำการบ้านมาแล้ว แค่มองแค่ต้องมองตาม บิทคอยแค่นั้น 4,900 นะครับ ETH BNB ไปเร็วๆ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไปดู spot ต่อ เดี๋ยวจะไปดู เอาคอยตัวเล็กนะครับ เมื่อวานก็แปลกใจอยู่นะทำไมมอง BNB จะสวน ตรงนี้มองจบ wave 2เตรียมขึ้น3 3ต้องเป็นรหัส5นะครับ นี่ก็ขึ้นมาแล้วปึ๊บชน Fibo Projection 161.8% พักตัว wave 4เตรียมตัวขึ้นต่อ นะครับ เป้าต่อไปเป้าแรก604 ดอลลาร์นะครับ เป้า 2611 นะครับ ปรับเสร็จน่าจะ ขึ้นมาตรงนี้มันจะเป็น wave 1 wave 1ของ wave 3ตาม wave ย่อยของ3เราจะปรับตัวลง2นะครับ ก็จะมีลงหนักๆอีกรอบนึง ตรงบริเวณนี้นะระวังกันด้วยนะครับ ขึ้นเพื่อลงนะครับ แล้วก็จะขึ้นต่อ BNB ทองคำ <coughs> ลงแล้วนะครับทองคำเทแล้วนะ AB มองมันเป็นขา C ของอะไรสักอย่าง ขึ้นมาจบเสร็จปุ๊บต่อไปก็ต้องลงเทรด แต่ถ้า rebound นะครับมีโอกาส rebound ถึง 2,290 ก่อนที่จะลงต่อนะครับ หรืออาจจะลงอีกหนึ่งชุดนะ ประมาณแถว 2,000 เนี่ยโซนนี้นะครับ แล้วก็ค่อย rebound แล้วค่อยมาตาม แต่ว่ามอง จบขาขึ้นในชุดนี้แล้วนะครับทองคำเตรียมตัวลงยาวๆ 1,800 มีอยู่แล้วนะรอดู พิสูจน์ได้ นะครับ US Oil น้ำมัน วันนี้วันศุกร์ น้ำมันมอง ก็ขึ้นต่อนะครับ เป้า 88 เหรียญ 88 89 แล้วก็ลง ยังมีสงครามอยู่ โอเค เป้าช้อน ถ้ามีใครที่จะช้อนนะครับ ก็ 84 บริเวณนี้นะ เล่นได้ เล่นสั้นๆได้นะครับ โอเค เอาคอยตัวเล็กเดี๋ยวจะไปดูให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ